วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมากินหมึกช็อตกันนะครับ
เราอยู่ที่ท่าเรือที่ไหนครับลูกพี่ใหญ่
ชายหาดพัทยาครับ
เอาเราเรียกว่าท่าเรือใหญ่
กินเป็นนี่บ่น้อง
สิย่านยังไง
นึกว่ากินแต่เป็นแต่ก้อยกุ้ง
เฮ้ยก้อยกุ้งคืออะไรไม่รู้จัก
หมึกช็อตโอ้ผมเพิ่งเคยกินครั้งแรกนะฮะดูครับมันยังสดๆอยู่เลยครับ
ลองเลยค่ะ
ไป นี่ครับมาพบกับผมมะโด่งถนัดหอยนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมากินหมึกช็อตกันนะครับ ท้องทะเลเมืองพัทยานะครับชายหาดเมืองพัทยาตอนนี้เวลา 2 ทุ่มกว่านะครับเกือบ3 ทุ่มแล้วนะครับแต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาอยู่นะครับนี่ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวเหมือนเดิมนะครับรอน้องชายอยู่ยังไม่มาเลยเนี่ยกว่ามันจะมาถึงนะครับ
มาแล้วครับผมสวัสดีครับผมแบตโหลดเตี้ยนะครับถึงจะเตี้ยแต่คุณต้องเพลียแน่นอนครับผม
เอ้า มาแล้วครับ
<laughs> วันนี้เป็นไงพี่ชาย
วันนี้พี่จะพาไปกินหมึกช็อต
เฮ้ย
วันก่อนไปหมึกซาชิมิ
หมึกช็อตมันเป็นหมึกที่เหมือนหมึกเหล้าเปล่าวะหมึกเหล้าเปล่าใส่เหล้าเปล่า
เป็นช็อตไง
ที่ไหนล่ะ
เคยกินบ่ล่ะ
บอกเคยกิน
บอกเคยกินเดี๋ยวไอ้พาไปกินนี่
อย่าบอกนะไปกินที่เกาะล้านน่ะ
บอนี่อยู่นี่ละ
ไหนตรงไหนตรงไหน
หาดพัทยานี่อยู่แถวนี้แหละ
ไปเลยได้ไหม
ไปเลย
เอาตามมาเลยครับผม สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อโดนัทค่ะ
น้องโดนัทนะคะวันนี้เราจะไปกินหมึกช็อตกันแล้วไปเจอกันที่ หมึกช็อตเลยครับผมไป ตอนนี้เราอยู่ที่ ท่าเรือที่ไหนครับลูกพี่ใหญ่
ชายหาดพัทยาครับ
เอาเราเรียกว่าท่าเรือใหญ่นี่มึงบ้าหรือเปล่า
ชายหาดพัทยา ตอนนี้มาถึงเรือแล้วนะครับ
โอเค
เป็นร้านขายหมึกช็อตนะครับ
ครับ
แล้วก็มีหมึกซาชิมิด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปกินกันเลยมา
เฮ้ย ตามมาครับผม
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ มีเมนูอะไรบ้างพี่
ย่างค่ะ ซาซิมิแล้วก็หมึกช็อต
เอาหมึกช็อตมาลองก่อนแล้วก็หมึกย่างหมึกย่างกับหมึกช็อตไป
อ๋อตาเซมิมันจะเด่นใช่ไหม
ตัวนี้จะทำหมึกย่างนะครับกล้ากินดิบ่น้อง
หมึกช็อตได้ไหมเอาดิต้องลองดิไหนๆก็มาแล้ว
ต้องลองดิต้องลองกินเป็นดิบ่น้อง
ยังเหรอครับ
นาเวทอย่าทำคลิปดราม่านะ
กินเป็นบ่ล่ะ
กินเป็นตัวเนาะ ภาษามือซอสจะกินว่าเป็นบ่ เราช็อตจะกินได้หมดแล้ว
ว่าน
สิย่านยังไง
นึกว่ากินแต่เป็นแต่ก้อยกุ้ง
เฮ้ยก้อยกุ้งคืออะไรไม่รู้จัก ปกติกินซาซิมิอาหารญี่ปุ่น
จบไหม
นี่อาหารภัตตาคารนะเนี่ยพี่ชาย
เดี๋ ยวดู
เออ
ดูครับหมึกช็อตครับท้องทะเลเมืองพัทยาครับชายหาดพัทยาหน้าเซ็นทรัลมาได้ทุกวันมาทุกวันได้ทุกวันเลยใช่ไหมครับโอ้มีทุกวันนะครับ มีทุกวันนะครับพ่อค้านะครับหมึกช็อตโอ้ผมเพิ่งเคยกินครั้งแรกนะฮะดูครับมันยังสดๆอยู่เลยครับเอา
ลองเลยค่ะกัด
ไป อร่อยอ่ะ
ข้าวไหม
กระดาษ
อืม
สำหรับน้อง
ซาซิมิ
สำหรับน้องรักของพี่เอา
จัดไป
โนว่าหรอกแซ่บ เป็นไหน
อืม
น้ำจิ้มมันอร่อย
อร่อยครับผม
แซ่บเสย
อืม
ทันแล้วมาหมดแล้ว
น้อง เอาแบบสดๆเลยไหม นี่เลยไหม
เมนูที่สองครับเป็นหมึกย่างนะครับ ลูกสาวของผมนะครับ น้องโดนัทนะครับ มาทำอะไรวันนี้
มาถ่ายคลิปค่ะ
ถ่ายคลิปอะไรอ่ะ
ถ่ายคลิปอ่ะ มากินหมึกช็อต
กิน เหรอ
เอาหนูเอามาน้ำจิ้มอ่ะ
มากินหมึกช็อตนะครับวันนี้นะครับ ที่ ชายหาดพัทยานะครับ ตรงข้ามกับเซ็นทรัลนะครับเนี่ยครับเซ็นทรัลนะครับ
อร่อยมากเลย หวานมากพี่ชาย
ครับ
แซ่บอีหลี
ตรงหน้าเซ็นทรัลเลยนะครับผม
แซ่บอีหลี
กินอร่อยมากครับหมึกช็อต
ติดฟันดีมากเลย
เดี๋ยวรอเมนูอีกหนึ่งเมนูครับเป็น
หมึกย่าง
หมึกย่าง สำหรับใครที่อยากมาทานนะครับก็มาได้เลยนะครับไม่ต้องสำรองที่นะครับ รอกินหมึกย่างอยู่นะครับ
แจ๋วแจ๋ว
ตอนนี้อยู่บนเรือนะครับ รอกินหมึกย่างอยู่ โดนัท ง่วงยังครับ
มองดู
ง่วงยังง่วงยัง
อันนี้พี่แจ๊ค
ยังไม่ค่อยง่วง
ยังไม่ง่วงนะครับโดนัทก็มานะครับวันนี้นะครับ ลูกสาวผมนะครับแล้วก็จะเจอกับโดนัทอีกหลายๆคลิปนะครับ คลิปต่อไปนะครับก็จะเจอกับโดนัทนะครับ
บ๊ายบาย
ครัวมะโด่งผมเจออีกเยอะอีกเยอะเรื่อยๆครับผมครัวมะโด่ง
มากินบ่อยๆครับ
ครับครัวมะโด่ง
เดี๋ยวจะพาทุกคนมากินอะไรอีก
ใช่ครับ
ตามชายหาดแล้วก็
อ่า
ตาม ซอกตามซอยในพัทยานะครับ
ใช่ใช่ครับผม
ร้านไหนอร่อยอร่อยเดี๋ยวเราจะพาไปกินกันนะครับ
โอเคดูเรื่องครัวมะโด่งจัดไป
ครับผม หมึกย่างครับโดนัทมากินหมึกย่าง
เอาได้แล้วเหรอ
ได้สิค่ะ
ได้ลูก ได้แล้ว นี่
ขอบคุณครับ
ผมขอชิมหมดเลยครับ เรือนี่ชื่ออะไรครับแม่ครับ
ชื่อน้องพิน
โอ้โห
ไม่มีค่ะ
เร็วเร็ว
แล้วเกินไปมุ้ยอ่ะ
เดี๋ยวมือดูดิ
ดูครับ ผมจะจัดตัวนี้ก่อนเลยหนวดนะครับผมชอบน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเจ้านี้อร่อย
หมึกย่าง ชายหาดพัทยา ไอ้ โอ้ my god อร่อยครับ สุดยอดครับ
อร่อยจริง
เอาโดนัทลอง
เมื่อกี้กินไปแล้ว
ลองดูเนี่ย
เอาอีกเหรอ
จ้ะ
เป็นไงคะ
น้ำจิ้มอร่อยมากเปรี้ยวหวานเผ็ด
เฮ้ย อร่อย อร่อยฮะ ถ้าใครแบบชอบย่างแบบนี้ก็ แนะนำเลยนะครับ อร่อยฮะ หมึกสดจริงๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวกินอีกก่อน
อีกสักคำหนึ่งเหรอครับพี่ชาย
อีกสักคำครับ ก่อนจากกัน
เป็นไงพี่
โอ้ my god
My god เป็นไงบ้างวันนี้
อร่อยมากครับวันนี้ก็ขอขอบคุณ คุณแม่ครับ ขอบคุณทางร้านนะครับที่ให้มาถ่ายทำ
ครับ
ในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ ใครอยากมา ชิมแบบผมนะครับ ก็มาได้นะครับ
ครับ
ชายหาดพัทยานะครับ
ตรงข้าม
กับเซ็นทรัล ครับผม
มีทุกวันไหมแม่ ทุกวันแน่นอนครับ
นี่ทุกวันนะครับ กินบนเรือเลยนะครับ กินบนเรือเลย ราคาก็ย่อมเยานะครับ
ประหยัดด้วย
ทั้งหมดนี้เท่าไหร่แม่ที่ผมกินไปเมื่อกี้
300
300
โอ้
แค่300 บาทนะครับหมึกย่าง1ตัวแล้วก็หมึกช็อต2ตัวนะครับ แล้วก็บรรยากาศแบบนี้ดีๆ แบบนี้
นั่งบนเรือเลยครับเนี่ยดูดิ
ลมเย็น
สนุกมากเลย
ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืม ติดตาม
ช่องแบตโหลดเตี้ยครับผม
ครับแบตโหลดเตี้ย
ครับ แล้วก็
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 TikTok
แบตโหลดเตี้ยครับผม
ครับผม แล้วอะไรอีก
ทุกช่องทางแบตโหลดเตี้ยหมดเลยครับผม
ครับผม ก็ส่วนของผมก็ช่องครัวมะโด่งเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ครับ
ทั้งเฟซ Facebook
ครับ
และช่อง YouTube นะครับ
คลิปหน้าเราไปไหนต่อครับว่าอีกกันอีกทีเนาะ
คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยว
บอกอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งนะครับผม
สำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย